สวัสดีครับ คุณผู้ชมทาง MassAutoCar ในทุกช่องทางเลยนะครับ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube จะบอกว่าทุกช่องทางก็ไม่ได้เอา สอง ช่องทางแล้วกันนะครับ นี่เราไลฟ์กันสดๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านก่อนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในงาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็อยู่ที่บูธ Toyota ครับ รถทางด้านหลังเนี่ยคือเผยโฉมเป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการ คือก่อนหน้านี้เคยเผยโฉมมานะครับ ในตอนที่ครบรอบ หกสิบ ปีที่เมืองไทยของ Toyota นะครับ แต่อันนี้คือเอามาเปิดตัวว่าจะทำตลาดนะครับ และเดี๋ยวช่วงเดือนพฤศจิกายนก็จะเปิดตัวในเมืองไทย แต่เราจะมาเห็นตัวรถที่นี่ก่อนนะครับ ก็เป็นรถกระบะ จะเรียกว่ากระบะไหม ต้องเรียกว่ากระบะแหละนะครับ แต่จริงๆคือมันเป็นรถอเนกประสงค์นะครับ สองที่นั่งนะฮะ อันนี้คือ body แบบ standard ที่เราจะได้กันเวลาที่เราซื้อ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยเขาติดเป็นกล่องเป็นจอ เป็นจอแสดงภาพอะไรพวกนี้ อันนี้คือมันสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนใช้งานได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะครับ ใครที่แบบว่าดูอยู่ใครเป็นแฟน Toyota หรือว่าใครเป็นแฟนรถยนต์ญี่ปุ่นนะฮะ ในงาน Japan Mobility Show สองพันยี่สิบสาม ครับ นี่เลยฮะ IMV-0 ถึงเวลาขายจริงๆ อาจจะไม่ใช่ชื่อนี้ เพราะว่าชื่อนี้เป็นชื่อรหัสการพัฒนานะครับ แชสซีผมยังไม่ได้ confirm นะ ว่ามันเอามาจากตัว Vigo หรือเอ้ยเอามาจากตัว Revo Revo ตัวเตี้ยหรือเปล่า อันนี้อันนี้ขอยังไม่ firm นะ แต่คาดว่าคาดว่าได้เฉยนะครับ ระยะความสูงจากพื้นเนี่ย ระยะแบบนี้นะฮะ ก็ลุยได้เลย แม้ว่าจะไม่ได้สูงมากนักนะครับ แต่ก็ประมาณแบบว่าพวก crossover ได้เลยนะครับ นี่ตัวถัง standard จะเป็นสีขาวนะครับ ตัดขอบกับกรอบประตูเห็นไหม เป็น สองที่นั่งนะครับ บางคนมีคอมเมนต์ว่าอยากเห็นแบบสี่ประตู เขาจะมี accessory ครับ เป็นรถที่มันจะต้องมีแพ็กเกจนะ เป็น accessory ต่างๆ ให้เราได้เลือกนะครับ แล้วก็มาตกแต่งทำเป็นรถทำมาหากินได้นะ เป็น food truck นะครับ เป็นรถประกอบอาชีพต่างๆ มากมายนะครับ หรือจะเป็นรถแบบไลฟ์สไตล์ camping นะครับ เดินทางนะครับ หรือเอาไปเป็นรถอเนกประสงค์แบบว่าบรรเทาสาธารณภัยต่างๆนะ ใช้ราชการ คือโตโยต้าต้องการทำตัวนี้ออกมาตอบโจทย์ตรงนี้นะครับ ราคาจะย่อมเยาลงมานะฮะ เป็นกระบะขับแล้วก็โดยสารแค่สองใช่ไหมครับ คุณจะไปเพิ่มเป็นรถบ้านอะไรเงี้ย คือมันทำได้หมด หรือว่าจะแต่งสไตล์แบบออฟโรดใส่ยาง mud terrain all terrain นะครับ เปลี่ยนช่วงลงช่วงล่างนะครับ ให้มันลุยได้มากขึ้น ทำได้เหมือนกันนะครับ นี่คือรถที่มันแบบอเนกประสงค์ เดิมๆมามันจะเป็นเหมือนกระบะพื้นเรียบ เห็นไหมว่าตัวซุ้มล้อเนี่ยมันจะไม่มีแบบอยู่เหนือขอบ อ่าเขาเรียกอะไร พื้นกระบะนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตดูคอมเมนต์กันไปด้วยนะครับ ใครอยู่ทางบ้านอาจจะเช้าซะหน่อย เพราะว่าญี่ปุ่นเร็วกว่าเมืองไทย สองชั่วโมง ตอนนี้เรา เก้าโมงครึ่ง ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น เก้าโมงครึ่ง ไทยเท่าไหร่นะต้า เจ็ดโมง อาจจะดูเช้านะครับ นี่ แล้วดูฮะ มือเปิดประตู เขาเปิดด้านข้าง คือเดี๋ยวเมืองไทยเนี่ยเราจะได้แบบล้วงแคะแกะเกากันแบบใกล้ชิดมากกว่านี้ อันนี้คือ คร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก็เวลามีไม่เยอะมากแต่อยากพาดู อันนี้น่าจะเป็นตำแหน่งเติมน้ำมันใช่ไหมเนี่ยเนี่ยใช่ไหม
ที่เป็นฝาฝานี่ใช่ไหมพี่
ไม่แน่ใจนะ อันนี้คือไม่แน่ใจนะ หรืออยู่ฝั่งนู้นไม่แน่ใจ นะครับ นี่ ซุ้มล้อนี่แบบว่า ให้เราดูซุ้มล้อทางด้านหน้าเป็นหลัก ซุ้มล้อแบบนี้มันปรับได้หลายอย่างนะ ออฟโรดได้นะลุยได้ ทีเนี้ยเดี๋ยวพาไปดูตัวที่เขาเอาไปแต่ง เดี๋ยวเราค่อยกลับมานะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าท่านที่รับชมสดๆพร้อมกันเวลานี้นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ในงาน Japan Mobility Show สดๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ในช่วงเวลานี้นะฮะ อ่า อันนี้เขาทำเป็นรถกาแฟใช่ไหม เขาใช้ชื่ออะไร รังก้าเหรอ อ่านผิดไหมเนี่ย
ลังก้าคอนเซ็ปต์หรือเปล่า
คอนเซปต์หรือชื่อจริงๆมันจะชื่อนี้ แต่ไม่รู้มาเมืองไทยมันจะชื่อนี้ไหม เขาจะไม่ใช้ชื่อ IMV-0 แน่นอนนะครับ แต่ว่า IMV-0 มันคือรหัสการพัฒนา นี่ทำเป็นรถแบบ food truck เป็นแบบ ร้านกาแฟ นะ นี่นี่มาดูฝั่งด้านหน้ากันหน่อย ด้านหน้าฝั่งด้านหน้า เสียงภาพได้ยินชัดเจนดีไหมครับ ถ้าไม่ชัดเจนยังไงคอมเมนต์แจ้งกันได้นะครับ นี่ มีไฟหน้าเป็นแบบลูกแก้วโปรเจคเตอร์ นะ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็น daytime running light ชิ้นงานพวกนี้ ราคาประหยัดหมายถึงว่าเวลามันแตกชนนะครับ พวกนี้ดูจากการออกแบบแล้ว บางคนบอกเอ้ยมันลด cost เขาจะทำราคาหรือว่าตำแหน่งทางการตลาดเนี่ยต่ำกว่า Hilux Revo นะครับ คือเน้นให้คนเข้าถึงง่ายทำมาหากินได้ แล้วก็จะเอาไปใช้ไลฟ์สไตล์ก็ได้ แต่คือแบบ อย่างเนี่ยอักษรโตโยต้านะ แต่นี่คือ prototype นะ บางงานบางจุดมันอาจจะยังไม่เรียบร้อยมาก กระจังหน้าเป็นพลาสติกชิ้นใหญ่ พวกนี้ก็คือเวลาชนกระแทกแตกหัก เปลี่ยนง่ายนะครับ กันชนหน้าอันใหญ่บึ้มเลย เครื่องยนต์คาดว่าจะวางเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สเปครายละเอียดเขาไม่ได้บอกเรา นะครับว่ามันยังไงบ้าง แต่ว่าเท่าที่ผมจะมีข้อมูลอยู่เนี่ย ฐานล้อ ฐานล้อ ก็ประมาณ สามพัน นิดๆนะครับ สามพัน มิลลิเมตรนิดๆนะฮะ เกินนิดหน่อย ตัวนี้ แล้วเดี๋ยว ที่เราเห็นเนี่ย เมืองไทยนะครับ ขายแน่นอน ต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ แล้วก็ในงาน Motor Expo ไปเจอกันได้ จะเห็นว่ากระจกมองข้างนี่ยังเป็น Toyota Hilux นะ นะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ แยกส่วน คืออย่างนี้คือ ซ่อมง่าย แตกหักเปลี่ยนชิ้นงานง่ายนะครับ ก็ประหยัดเรื่องพวกนั้น แล้วก็ body size รถจะไม่ได้แบบไม่ได้กว้างมากนัก นะฮะ ก็ใกล้ใกล้เคียงกับ ตัวเตี้ยของ Hilux Revo อยู่ ประมาณนี้ ทำได้หลายเฉดสีนะครับ ฝากระโปรงก็แนวแบบ น่าจะมองทัศนวิสัยได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเสา A-pillar ตั้งตรง นะ ดูเหมือนแบบพวกจี๊ปหน่อย เป็นรถตรวจการ นะฮะ นี่เราสดๆเลยนะครับ ที่แรก มั้ง <laughs> โอ้นี่เขาแต่งล้อมาแล้ว นี่ล้อสไตล์แบบออฟโรดเลยนะ นี่ถ้าไปลงแบบ นี่เขาใส่ยาง all terrain อยู่ไหม เหมือน all terrain นะ อ่ายาง เอ ที อ่าเนี่ยลุยได้นิดหน่อย เท่เลย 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 มีอีกคันหนึ่งนี่ ไปดู standard เขาผ่าครึ่งเอาไว้ฝั่งนู้น คือที่นี่ก็จะเน้นเป็นรถ concept ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ อี วี ก็มี แต่ว่ารถ production car แบบที่เราจะเห็นเปิดและขายกันในบ้านเราเนี่ย ก็ ไม่เยอะนะครับ น้อย จะเป็นพวกมอเตอร์ไซค์ซะมากกว่า นี่ฮะ ให้มาดูฮะ นี่คือ ครึ่งรถที่เป็นแบบ standard ถ้าเราซื้อเราจะได้ประมาณนี้ยกเว้นด้านหลังนะครับ แต่ด้านหน้าคือตัวถังสีขาวตัดกรอบนะ สีดำเงาบ้าง สีเทาบ้าง เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เขาขายจริงๆ อันนี้ให้มาเป็นล้อกระทะนะ ใส่ยางลุยๆหน่อย สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีหมิวนะฮะ สวัสดี คุณ โอ้อาหุ่นมานชื่อไม่ถูกเลยนี่
เขาไม่ได้มีแบบรถให้เข้าไปดูใกล้ๆไปเปิดดูนะพี่นะ
ไม่มีเลย ปีนี้เนี่ยงานค่อนข้างที่จะพอเปลี่ยนชื่อแล้วเหมือนไซส์งานเล็กลงอ่ะเรามาดูในเรื่องของโครงสร้างเนี่ยชัสซี ตัวรถนะรองรับโหลดเป็นแหนบนะครับ เพื่อการบรรทุกก็เป็นแหนบซ้อนนะ แล้วก็ติดตั้งยางอะไหล่คือผมว่าพื้นฐานมันก็น่าจะรีโวนะ ผมว่าพื้นฐานก็น่าจะเป็นชัสซีรีโวตัวเตี้ยเป็นไปได้